สวัสดีครับ มื้อนี้มาสองต่อแล้วครับ มื้อนี้แซมพะเนียดกันครับ สองต่อ โอ้ย มื้อนี้เข้ามาแถวโคกครับ มื้อนี้แถวภูกระแต ก็มืดแท้ละบัด สองต่อ สองต่อ ขอแซมพะเนียดกันครับ มาคนเดียวครับ มันก็เลยบ่มีผู้ถ่ายให้ ย้อนแสงจ่อยทางนี้ เรียบร้อย แซมพะเนียดก่อนครับ ใส่ใบเมียดแอเลยครับนี่ ทางบ้าน นี่เป็นใบเมียดแอครับ นกก็บ่ทันขันอยู่ครับ นกป่าบ่มีเลยนี่ ใช้ใบเมียดแอ เรียบร้อยแล้วครับ พะเนียดหนึ่งครับ ทำนี่ครับ หลังหนึ่ง มื้อนี้เอานกต่อมากับนกหัดต่อครับ มื้อนี้มันสิเป็นเก้าบ่ สองตัว นกป่าก็เงียบแท้เนาะพี่น้อง ยังไม่มีนกเลยครับ ผมไปต่อใส่ ผมจะใส่ใบไม้ตามธรรมชาติเลยครับ ต่อบ่ค่อยอันนั้น หาเอาตามแถวหม่องมันอยู่นะครับ ยังสิขึ้นมาติ ฮะ
บ่
นี่
ไปยืนเบิ่งบ่ได้ โอ้ย
<laughs>
ไม่ เนี่ยแถวนี้บนอย่าง
ลองเบิ่งมีตัวเขาบ่ครับ
แม่ก็ขอบคุณครับแม่
นกตัว โอ้ยนกไม้กระดินครับนกไม้ โอ้ นกหัดครับ ลุยครับขนาดนก ตัวนี้นกหัดครับ นกหัดต่อ ครับนกต่อ นี่ครับ
โอ้นกเดนกเขา
ตัวนี้นกต่อครับตัวนี้ นี่นกหัดครับเบิ่งมันจะเป็นยังไงมือเศร้าแล้ว โอ้เป็นบ่ ครับ สองตัวแล้วครับ ขอไล่นกเขาพะเนียดก่อนเด้อครับบัดเดี๋ยวจะตั้งเบิ่ง โอ้ยคือมืดแล้ววะ ทางใดต้องสด ไล่นกจักบาทครับบัด ไป ไป โอ้ย เบิ่งตะกล้องไปเข้าไปเร็ว เฮ้ย
วันนี้มากับหมา
นี่ตัวหนึ่งครับ แล้วครับ โอ้ยนกหัดจิตมัน นกหัดนะครับ ไปไปเร็วเร็ว ไปไป ไป น่ะแน่นอน ครับบัดนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้นกก่อนนะครับ มันบ่มีผู้ถ่ายอันนกให้ครับว่าซั่นสิถ่าย การขึ้นการหยังให้เบิ่งครับสายปีนครับ ฝากติดตามนะครับ นะครับลวดลายครับ ดินขนาดครับสายดิน